อึงอหนูหนึ่งไม้เอกหนึ่งตรงไหน ไม้เอกตรงไหน
เออไม่เอกข้างบนนั่นแหละครับสระอึข้างบนสระอึครับ
เนี่ย
เออ เออ
ปออือนอปืน ปืน
อืมอู้วันนี้ไม่ต้องบอกเลย วันนี้ไม่ต้องสอนเลยเก่งมากเลย พี่บิ๊กนั่งให้กำลังใจเฉยๆวันนี้
เอ้า เขียนไงอะ
ปออือ
อือนอ
<laughs> สะกดด้วยต้องพูดด้วย
ปออือนอปืน
เออ ไหน ปืนเออ
กอ งอกองฟอไอไฟ
ไฟไม่ได้สิ
ก็มันมีไฟด้วยไงเนี่ย
ไม่ต้องไฟหรอกครับ น่าจะไม่ต้องไฟ
คบเพลิง
อืม
อะไร
กองเฉยๆนั่นแหละลูก กองเฉยๆอะสะกดคำว่ากอง
กองอกอง
เออ อ้าว เขียนไปเลย
กลอง
ไม่ใช่กลอง
กอง
เออ กองเฉย
กอ องอกอง
ๆ เออ นี่แหละกอง กอองอกอง อันนี้ล่ะ
ดวงจันทร์
ดาว
ดวงดาว ได้ไหม
เออ ดวงจันทร์ จันดาวเหรอ
ดวงเฉยๆได้ไหมล่ะ
ดวงดาว เออ ดวงจันทร์
อันนี้มันค่ะ มันเป็นดวงจันทร์เนาะ
ดวง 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 ก็ดวงทั้งหลายก็ดวงนั่นแหละ
อืม เอาคำเดียวก็ได้ลูก เอาคำเดียวก็ได้
ดอ
อืม
อัวงอดวง แค่นี้แหละ
เออ เอา โอ้วอแหวน เอาใหม่สิโอ้วอแหวนเอาสวยๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
อี
เออ วอแหวนเอาสวยๆกว่านี้ เออ เขียนสวยๆเลย อ้าวอ่าสวยๆคำนี้สวยๆคำนี้สวยๆคำนี้สวยๆเลย ดอ พูดด้วย
ดออัวงอดวง
อืม
แค่นี้แหละ
ไหน เออ
พอแล้ว
วันนี้เอาแค่นี้นะ เออ
ใช่
อ้าว ดีแล้ว ดีแล้ว เขียนชื่อด้วยไหมล่ะ
เขียนครับ
อืม
ปวด
อ่ะเขียนเลย
ปวดคอ
นั่นแหละเก้าอี้มีโต๊ะมีก็ไม่นั่งเนาะขี้หมา